สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมา รีวิวนักเตะนะ นี่3ตัวนี้ครับ เปิดมาแล้ว เหลือแค่48ตัวเอง เปิดมาแล้ว3ตัวเลยนะมารีวิวลงทีเดียวพร้อมกัน3คนเลยครับ เดี๋ยวไปอัพก่อน เดี๋ยวจะอัพแบบ auto นะแล้วก็รีวิวเลย อัพเวลกัน ถ้ารีวิวต้องเปลี่ยนแผนแล้วนะ เป็น 4 2 1 3 กันครับ เป็นแผนนี้นะ มาหาก็ ยังไม่อัพเวลก็น่าจะลึกอยู่ ปีเตอร์เช็คก็เลย ปีเตอร์เช็คครับ จะพอวันนี้ ปีเตอร์เช็คแล้วหนึ่ง โอเค ลงเลยไทยกิฟเว่นเลย ตันเท่าไหร่วะเนี่ย อัพ auto นะ โอเคไป102ปีเตอร์เช็ค102นะ แล้วก็วีเอล่าครับ2 3จะหมดแล้ววะ ไป พอวะเนี่ย น่าจะพอละ มาต่อเลยครับเมื่อกี้พี่โทรมาพี่ชายโทรมา ต่อครับ แผนแค่นี้ นี่แหละ แผนในตัวนี้ละอ่ะ ไป auto ไปลุย เท่าไหร่เนี่ย102เหมือนกันนะ ก็จิลเบโดซิลวา ไปซินวาน่าจะเท่าไหร่ แต่เท่าไหร่ซินวา ไป ลุย ซิลวาแทนนี้เลย อัพ auto ครับ โอเค เปลี่ยนเป็น DMF นะDMF คู่เลย ไปเดี๋ยวไปเตะแมตช์ออนไลน์ครับ ยังไม่เอาลงแรงนะ นี่ออนไลน์แมตช์ครับ รีวิวกับผู้เล่นจริงเลย เอาลืมกดเริ่มเอาไป มาแล้วครับตัดออกไปนิดนึงนะมันโหลดสักพักนึงอ่ะจับคู่นานหน่อย เดี๋ยวตัดออกไป จูเบโด กับวิเอล่าปีเตอร์เช็ค เพื่อนวะ สวยดีวะ แต่จูเบโดมันน้อยไปนะจูเบโต กิลเบโตซินวา มันน้อยไปนะค่าพลังอะ แต่กองหน้าผมไม่ได้มาอ่ะดอกบามา ลิเบอรี่มา ใครอีกคนดี อ่ะแต่ไม่ได้มันต้องยืนหน้าเมสซี่แหละเอาไป ลุยแล้วครับดูเสื้อ เอาเจอแมนยูด้วย ผมเสื้อลายไปแมนยูให้ใส่สีแดง มาเลย 4-3-1-2 นะครับอุ้ย Iconic Moment ปกติผมก็ชอบมาเล่นในนี้นะพวก Iconic อะ โอโดคู่กับบอลบัตเทนครับ เมสซี่กลางลุกเบคแฮมกับปาร์ค โอ้ยจิเบโดเขามาด้วยว่ะเพิ่งเปิดมาแน่เลยเนี่ย จิเบโต้ดิ เราจะมาลองจิเบโต้เหมือนกันครับแต่ผมลองทีเดียว3ตัวเลยรีวิวทีเดียว3ตัวเลย
Well, a very warm welcome to you on this most pleasantly clear evening.
รวยไงโชว์รวย งงอะทีมเขางงอะ
Conditions absolutely beautiful.
รวยจังวะ
Perfect for the beautiful game. Temperatures are kind as well.
แพ็คเพิ่งมาเมื่อเช้า เอง
No doubt playing a hand in high attendance levels as well as an elevated level of anticipation here.
นี่ก็เพิ่ง เที่ยงเอง นะ แต่เพิ่งบ่าย โมงเองเปิดแต่เช้า นะ 9 โมงอะ
Surely this is the hot ticket going around in this neck of the woods.
พอ9 โมงปุ๊บก็เปิดมาหมดเลย เปิดแล้วได้แต่เพิ่งมารีวิว
Surely must be.
เพิ่งว่าง
Really is quite a sight to behold this. It feels like a big game. It looks like a big game. Mind you, they all do at this ground.
บุกมาเยอะครับฮึบจิเบโต้โอ้ ฮึบ
And as you can see, we've already started here.
โอ้ยไปได้เช็คจะได้ รีวิวเนี่ย
Now it's Messi.
ไปครับเมสซี่
Chance to break.
เอ้าไปไม่ได้ ไมคอนไป
That looks a decent ball.
เมสซี่ อีกที
Look, movement creates more options.
ฮึบ ดิดิเยดอกบาอุ้ยชอบ ยิงแมนยูด้วยนะไอ
That was really sharply done.
ตัวเนี้ย เวียร่าโอเค
Giso.
ไป1แต้มครับ
And it's Ribery.
ปึ๊บโอ้ยซิโก้ไปไม่ได้
Zico.
ตามแก้ได้ครับ จิเบโต เวลามา
Vieira.
ดอกบา ฮึบพลิก
And here's Drogba.
ยิงอุ้ยติดบล็อก
Now, who's going to be first to this?
บลีไง เวลา ฮึบโอเค
Up Giso.
เอ้าไม่ได้
That interception was
ฮึบ
most necessary.
ฮึบ ยิงอุ้ยดอกบายิงเบาไปครับคาซิยัสรับไปได้
It's a carbon copy of the previous miss.
สบายเลย เฮ้ยเกือบได้
Barcelona really are in the ascendancy Here,
And they know they have to register
โอเคซิโก้
that's the case.
And here's Messi.
ไม่ค่อยได้บุกบุกบุกอย่างเดียวแล้วไงเราอะ
Irwin given away a free kick.
<laughs> ยังไม่ถึงเช็คเลย แต่เวลาได้อยู่นะ แต่ผมเน้นมาดักนะแต่ต้องกดแบบไล่บอลแบบ auto ละ ของเดล่า
Park Ji-sung, and it's Beckham.
จิเบโต้ไม่ได้ครับ
No change to the score, 0-0 it remains.
โอเค ดักได้ บาเลซี่
Baresi calmly anticipates.
ไป โอ้
Cafu kept his eye on it.
ฮึบโอเควิเอร่าโอ้ยวิเอร่าเฟียวว่ะ เถื่อนมาก
Defenders on the back foot.
ไป
He's shifting through the gears here.
ไป โอ้ไปไม่ได้ ครับดอกบา
There's a beautiful simplicity about this contest. Willing running on one side, dogged defence on the other.
เวลาไล่ไป ออโต้ตูมชนไป
Not the most accurate pass.
เฮ้ย
Vieira.
โอเคคืนก่อนคืนก่อนโอเคเรายังได้ทุ่มครับ
And play for a throw. And that's definitely at its best.
ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วครับ
Looking to set free a runner.
ให้ เซฟบ้าง
He's got away.
ขอเซฟหน่อยขอเซฟหน่อยขอเซฟหน่อย
Oh, good ball.
โอ้โหไม่ได้เซฟเลย
And somehow he's managed to miss it.
Do I really need to tell you, Peter, that he has to do better, especially in the...
เราดูการเตะแล้วกันครับ เปิดไปแม่นไหม โดยทีมเดียวกันกับดอกบาด้วยเอ้าไม่ถึงดอกบา โอเคแม่นนะครับถือว่าได้โมเวลา
Yeah.
โอ้ยแทงมาไม่ทะลุครับไม่ผ่าน
Maldini. Still waiting for the first goal.
ฮึบอุ้ยเวลาเถื่อนมาก
Maldini saw that coming.
โอ้โหแต่จ่ายไม่ดีครับ
Gilberto Silva makes the interception.
แต่ดักบอลโคตรดีเลยครับ
Messi.
ฮึบ
Oh, good read.
ฮึบโอ้ไปไม่ได้ดอกบา ซิโก้โอเคเบโต มา
Gilberto Silva.
ดอกบา
Now it's Drogba.
ซิโก้
Ball's gone astray.
ฮึบไม่ได้ครับโอเคครับหมดครึ่งแรก เสมอกัน 0-0ครับ
And that'll be the last act of the first half.
โอเคเวลาเ ฟียว มากเกมนี้
Well, there it is, half-time. Not a bad watch by any means.
โดดเด่นครับเวลาโดดเด่น ภายใน 3ตัว
And the efforts of both sides have been good, but neither have been able to penetrate.
นี้นะ เวลาโดดเด่นสุด
A quick reminder
And so we reach the break. The game remains
ไอ้ปีเตอร์เช็คไม่มีบทเลยครับ
goalless.
และลูกตั้งเตะจากหน้าปากประตูลูกหนึ่ง
Goals at this stage, but certainly not devoid of action. It is 0-0 here at half-time.
Substitution.
มาครับ ต่อ
And we're off again.
Barcelona clearly have been the better side for me. Yeah, I know the score doesn't quite reflect it,
ฮึบโอ้ยเวียร่าสุดมาก
but if they go about their game in the same manner as the opening 45 minutes,
ซิโก้ถึงไหม ไม่ถึงครับ ฮึ บโอ้ยเวียร่าโหดมากเลยอะไม่ได้อวยนะแต่
things really should improve.
โหดจริงก็เห็นกันอยู่
Good spot, he's seen the run. Pinches it off him.
ฮึบไม่ถึง
Gilberto Silva.
จิเบโตเขาเปิดแม่นนะ
Irwin. Beckham. It's Park Ji-sung.
ฮึบโอเคไมคอน เมสซี่
Now the counter.
คืนก่อน ไป
Zico. And it's Messi.
ไปไมคอน ฮึบไป
Maicon gets away from his opponents.
โอ้โห จริงต้องโยนนะลูกเนี้ย
It's a pretty loose pass.
คืน อ้าว ชิบหายละ
Park Ji-sung.
โอเคกอง
Barcelona have really been terrific at snuffing out the threat.
โอ้กองพลาดครับกอง
Now for something different.
ดักได้แล้วนะแต่เคียวไม่ติด
The attendance for this match was
เขาแก้ตัวกอง
Mbappe.
71,550.
ชึบ
That's Park Ji-sung.
อุ้ย
Fiddles it through.
จิเบโต้ผ่านมาได้ไงวะ ปล่อยผ่านไม่เฉยเลย
A lot of space here, a real opportunity.
เอ้า เวล่า
And that's been intercepted.
นี่แหละ ตัวจริงผมละเวล่า
Passes passed.
เขาบอลได้ออโต้
Park Ji-sung.
เขาออโต้ไม่ได้
It's Beckham.
เขาจ่ายก่อน ฮึบ
And that has left him in a heap.
ฮึบเอ้าไม่น่าเป่าเลยอาจารย์
And he has been fouled there.
ได้เปรียบนะ เขากลางมาเลย เวลา
Gilberto Silva.
จิเบโต้ไม่ผ่านครับไม่ได้ละ
Rummenigge.
เวลาโหดกว่าเยอะ
Messi.
พีเตอร์เช็คขอเซฟหน่อย
Interesting ball. That's a shade optimistic.
ได้ เซฟแล้วหนึ่ง
And here's the chance to counter.
ฮึบ ฮึบ โอ้โห
Oh, well played.
ไม่น่าส่งเลยวะ ฮึบจิเบ โต้
Well, they deserve an awful lot of credit for their commitment to the...
เฮ้ย จิเบโต้ ยิง 1-0ครับจิวเบโต้ซินวา
Finally the breakthrough.
โอ้โห สุดจริงๆยิงอย่างดีครับ
Well, there was to be no
เอาแพ้เลย โอเคครับเดี๋ยวมารีวิวต่อ เอามาครับ นี่ก็มารีวิวในแมตช์ที่2นะแมตช์แรก ออกไปคุยโทรศัพท์อะดิ โดนปรับแพ้เลย ไลน์แมนมาส่งข้าวมา สั่งข้าวมา รีวิวต่อครับริเบอรี่ฟิตว่ะ มา ริเบอรี่แล้วกองหน้าผมมา เบอร์แคมป์ดิเราต้องเอาอังกฤษลงดิวะ พรีเมียร์ลีกอังกฤษลงดิ โอ้ดอกบาร์ก็น่าสนนะ พรีเมียร์ลีกอังกฤษเขาหมดแล้วนี่ว่า มาแค่นี้ครับดิเยดอกบาร์มา งั้นเอาเบอร์แคมป์ไป ปีกซ้าย โอเค เราเน้นพรีเมียร์ลีกครับ นี่ก็มีดอกบาร์ มีเบอร์แคมป์แล้วก็อาร์เซนอล3คนอ่ะ เขาสีส้มไปเราสีนี้ ดูเขาใช้แผนอะไร เอาวายนะครับ 4-2-2-2 ครับ เลวานตัวโมงเลยมาไป โอ้เกมที่แล้ว เปเนโต้ยังโหดอ่ะไอจิวเบโต้อะ ยิงอย่างเถื่อนเลยนะ แบบเขามาตัดบอลปุ๊บ
Well, a very good evening to you wherever you are.
เหมือน เอาอกพักบอลอะ ปุ๊บแล้วก็ยิงไป
I do hope that you can join me in appreciating this truly beautiful evening, a night that is absolutely ideal for a game of football.
ตุ้ม โหดมาก โอเค
The scenes here really are something, a beautiful picture under the floodlights.
ปึ๊บ กลับมา
Traffic and transport round here,
มันแหลก ว่ะ
not the kindest,
ก็เน็ต
but regardless of that, the fans have found a way of getting here.
มือถือนะว่า แต่แหลก
There is a sense of theatre and the decibel levels are rising.
ฮึบเวียร่า อุ้ย โธ่ แล้วจะรอดจาก มือวิเอร่าได้เห รอ
Really is quite a sight to behold this.
ฮึบ
It
เบอร์แคม โอ้ยแต่ง
feels like a big game, it looks like a big game.
เยอะไปหน่อย
Mind you, they all do at this ground.
นะทำกลัวเซนอนนั่นนะอุ้ยเทือนเปดี้
Well, if you did just miss it, we are up and running already.
เฮ้ยจะเลี้ยง เข้าโกเลยไง จิวเบโต
Time, excellent interception.
เวล่า
A real chance to break.
ลิเบอรี่
Now it's Drogba.
ลิเบอรี่ ฮึบ
Now it's Ribery.
ฮึบฮึบไปครับ
Oh, now here's an interesting matchup.
ฮึบ ฮึบ ฮึบดอกบ้าโอ้โหจ่ายไปแล้วนะแต่ช้าไปหน่อย
Bernardo Silva did just about enough to come out on top there.
เปดี้อีกแล้ว
Neither party
เก่ง นะคนนี้
overly willing to compromise. Decent progress down the left.
จิวเบโต้ดักได้ครับ ไปครับซิโก้
Oh, he's enjoyed that. He evidently loves the contest.
ดอกบา ขอโอ้โหดอกบาช้า ฮึบ อุ้ย double touch ยังสวยเลย โหดมากเลยนะ skill เขาเยอะมาก
That's a good run down the left.
นะเอ้า
Pedri, there's no flag.
โอ้โห skill เยอะจัดว่ะมือโคตร ผิวเลยนะนิ้วเขาอะ
Well, there's a beautiful simplicity about this contest. Willing running on one side, dogged defence on the other.
เดี๋ยวไปเช็คยังไม่ได้ save เลยไปเช็ค นิ้วเขาผิวมากนะปั๊บปั๊บปั๊บ นิ้วไว skill นิ้วดีครับ
Could have been dangerous, but it came to nothing.
ไม่ถึง
Well, the runner's been sold a little bit short there.
ฮึบโอเค
Look, the game is full of ifs, buts.
จิเบโต เอ้าดัก
If only the pass could have completed its journey.
ดีแล้วนะ อุ้ย
He's in plenty of space here.
ฮึบโอ้โหเรียบร้อยปีเตอร์เช็ค ลูกแรกยังไม่ได้ save สักลูกเลยนะปีเตอร์เช็ค
Not a defender in sight.
โอ้โหพลาด
He had all the time in the world.
ไม่เกี่ยวปีเตอร์เช็คครับ
Well, he makes finishing look like a matter of fact.
กองหลังเรา ประกบไม่อยู่
Why take extra touches?
เก่งจังวะ
Deadlock broken. It's 1-0.
ลิเบอรี่
Well, I guess this ought to make things interesting, Peter.
เล่นไม่ได้ลิเบอรี่เอา ลื่นลื่นลื่น
No doubt the opposition will now be forced to play a
โอ้ขึ้นฝั่ง เดียวเลยนะ
more open and riskier game.
And it's Lewandowski. Son Heung-min.
โอเคกองอยากให้กองมาอยู่ฝั่งนี้เลย
Baresi.
ขึ้นทางเปดี้อ่ะ ฮึบ
Now Gilberto Silva.
โอเค ฮึบ
Gently done.
ดอกบ้าโอ้โหจ่ายไม่ดีครับบิบ เบอรี่
He was clearly disappointed with that pass.
Barcelona clearly didn't help themselves by telegraphing that one.
เขาทางเขาแล้วล่ะนะ
It was always going to be intercepted.
เคาะมันเลย
Now it's Pedri.
เอาวายมันวิ่งยังไงวะเอาวาย เฮ้ยดอกบ้าโอเค เสียพุ่มไหมครับ
That's a throw.
เอาไม่เสียวะได้เฉยเลยโกงเขาปะเนี่ย ไม่คอด
Michael.
เอาจิวเบโต้โอเคแก้ไขได้ครับ
Pass is intercepted.
มี fake shot ด้วยนะ โหดมากเลย
There will be 1 minute added time.
อ้าว
There's a sharp little ball here. And now the breakaway.
ฮึบ ฮึบโอ้โห ได้โชว์ skill บ้าง
And the whistle goes for half-time.
โอ้ยได้เก่งมากเลยคน
Steady, solid, and for now, where they want to be.
เนี้ย เฮ้ย คนญี่ปุ่นปะวะ
Just one goal, and they have it.
อาริกาโต
Good effort from both sides,
อาริกาโต
but at half-time, it is 1-0.
Hello, everybody, and please join me in wishing a happy wedding
Not the most convincing of displays. They can certainly do much
อาริกาโต
anniversary for one of our fan
better than this.
ให้
They'll want to keep things simple, build up their confidence and not rush into mistakes.
อาริกาโต น่าจะคนญี่ปุ่น นะ
And we're already back underway here.
ฮึบโอเค
Barcelona need to get the balance right to sort this out.
ไปเลย
Ambition must be complemented by
โอ้ย ดอกบา พลิกไม่ได้ครับดอกบา
just the right amount of caution, and I think the more experienced players can oversee that.
พลิกไม่ได้ โยนมา
What a throw in.
เขาเล่นเก่งมากเลยนะ ถึงอะ เดี๋ยวละลองแทงสิ
Yeah.
อุ้ยถึงด้วยดอกบา
It's Drogba. It's Drogba!
ตูมโอ้โห
And that's what you call inspired goalkeeping.
เฮ้ยเขาปีเตอร์เช็คล่างไหนวะเนี่ย
Drogba sparked a tremendous stop there, and I think it's fair to add, he just wasn't expecting it.
ฮึบ fake shot เหรอ ยิง ปีเตอร์เช็คทำไมปีเตอร์เช็คเขาเก่งจัง
Oh, that was no routine save.
Well, what can I say?
หรือว่าซ้อมด้วยกันบ่อยวะปีเตอร์เช็คกับดอกบาเราต้องคนอื่นมายิงแล้วอย่างเงี้ย
Truly wonderful goalkeeping.
นี่มันวีเอล่าครับ
No, he wasn't going to be fooled. And for a moment you felt that was going somewhere, but they'll have to go again. Gets away from his opponent.
ซิโก้ 1-1ครับ
Zico! He has done it!
ซิโก้แต่เวลา ตัดบอลมาได้ นะ
Barcelona are back in business!
เขาไม่ดูนะแต่เราจะดูครับ
Well, we've seen the hunger to win it back and the focus to make it count.
ไม่ดูช่างเขา เราดู
A very tasty combination.
ต้องให้ซิโก้จบครับไอ้ด็อกบาร์ยิงไม่เข้าเพราะมันซ้อมด้วยกันบ่อยไงเดี๋ยวต้องเปลี่ยนละเอาด็อกบาร์ออก
After 60 minutes is
โอ้ยปีเตอร์เช็คเหมือนกันเลยเขาก็มารีวิวปีเตอร์เช็ค
number 18,
แต่เซฟเป็น2-3เซฟนะปีเตอร์เช็คอะน่าจะประมาณ2เซฟ
Zico!
ต้องเอา เมสซี่มา เอโตมายิงครับ เฮ้ยสตอยคอฟมันอยู่ไหนวะไม่ฟิกวะสตอยคอฟผมว่าเฟี้ยวว่ะ เฟี้ยวว่ะเอโต้นะ ปีเตอร์เช็คผมยังไม่เซฟนะเขาเซฟไปสองครั้งแล้วนะปีเตอร์เช็คเขา
Substitution for Barcelona. Number 24, Bergkamp.
Both sides then taking this chance to turn to their benches.
Number 11, Didier Drogba.
โยนไปไหน
There's going to be a major shake-up in the attack
Coming on the field,
เอาวายวะ
here.
number 10,
Well, it looks like he's playing his trump card.
Messi.
โยนออก หลังไปเลยครับ
That'll inject a lot of energy up front.
Substitution taking place.
And that has added a
The
ปล่อยคอผม
whole new complexion to the game.
attendance for this match was 72,306.
Look, Peter, I was on the fence before a ball was kicked, and I still haven't moved.
โก้โอเค จิเบโต
Yeah,
เฮ้ยเว ล่า
quite squeezed that one through.
ฮึบกอง
Clears it out of harm's way.
ฮึบ คืน โอ้ซิโก้เอาไงไปครอบอุ้ยโดนชน
Zico. Ball's gone astray.
ฟรีคิกครับ
That does look a foul. Referee's given a free kick.
Well, it was deliberate, it was cynical, and you have to understand the frustration of being denied a clear opportunity, but it had to be done.
ปีเตอร์เช็คฟรี คิก ยิงฟรีคิกดีป่ะ อุ้ยกองเดล่า
And it's no surprise to see who's taking responsibility here.
ไอ้นี่ก็ฟรีคิกเก่ง นะซิโก้นี่ไง
Zico is standing over this one.
ข้ามกำแพงหรือเปล่าเดี๋ยวโอ้โหชน
Zico!
คาน
Oh, he's hit the bar!
ไปครับตูม <laughs> โอ้ซิโก้ฟรีคิก
He's missed, but not by that far.
ชนคานอะ สนั่นเลยครับ คานอะ
Bernardo Silva. Barcelona perhaps contemplating their next change here.
เฮ้ยหลุดแมป
Musiala. And it's Rudiger.
ฮึบโอเค ไปดิริบเบอรี่โอ้โหรีบส่งไปเลย นี่ก็รีบส่งไปหน่อยยังได้อยู่นะ
And it's Zico.
เบสซี่
And here's Messi.
ปั่นโค้ง
And Messi!
อุ้ยปีเตอร์เช็ค ดูปีเตอร์เช็คเขาแล้ว กันไม่ต้องดูหรอกผมอะ
That's a real chance missed.
Well, we could be headed for a scenario in which next goal is the winner.
เก่งนะปีเตอร์เช็คอะดูดิ 3 เซฟ
That chance could have been it too.
โอ้ยดึงตัวมาว่ะดึงตัวประกบมาว่ะ
Played back in. Heads it!
โอ้โห ไม่ต้องไปโดดเลยปีเตอร์เช็คผม
And no, he couldn't find the finish.
คำนวณมาแล้ว ไงว่ามัน ข้ามคานแน่นอน นี่มาใช้หูฟังนะไออัดคลิปเนี่ย ไมค์ไม่ค่อยดี โอ้ยตัวนิดเดียวเอง
Looking for the runner.
ปล่อยครับ
Stoichkov.
ยิงโอ้โห
Stoichkov! Oh no, that could be a costly miss.
เขาสายแล้วนะแต่ปีเตอร์เช็คเก่งครับดูแล้วกัน ปีเตอร์เช็คเขาอะ แต่มันก็ล่างเดียวกันแหละ โก้ก็เล่นดีนะ แต่ไม่เอาแล้ว หมด แต่บิดบิยามา ไหนบิดบิยาอยู่ไหนนี่ไง บิยา เดดอฟไหมหรือปกติด้วย อันนี้มันเดโก้นี่ว่ะ ปกติอยู่นี่
Barcelona with the corner.
โอเคมี super sub นะ
They're first.
Substitution for Barcelona.
อยากได้ skill super sub อีกสักอันหน่อยจะมาใส่ให้สตอยคอฟเนี่ย
Number 17, number 18, Zico.
เก่ง มากเลยสตอยคอฟอะชอบมากเลยโอ้โหไปได้เช็ค
Coming on the field, number 7,
And the
number
ออกมา
goalkeeper's got a good palm to that.
21, Guti. Substitution.
Barcelona merit full marks for their attitude and application in trying to win this.
เวลา
It means an awful lot, obviously.
เวลา แท็กไป ตูมโอ้โหเจือนมากเวลา เฮ้ยไม่ถึงว่ะ
And they're quick to get it back. If we're going to get a winner, it's got to come now.
โอเคไมคอนดักได้ปุ๊บ
You wonder if that's it now, but there may be one more
เปลี่ยนจากรับเป็น ลุก ไป
There will be 5 minutes
เมสซี่โอ้ยติด
opportunity, Peter, for a late,
added time.
ได้ไหมเมสซี่
late steal here.
ทัน
Now, who's going to be first to this?
เปิดไปไหนเนี่ย ไม่มีใคร
And he's gone looking for safety.
ไล่มาเลยนะ เมื่อกี้
And it's played forward.
ไปได้เช็ค
Well, that's beautifully weighted.
โอเค ต้องดึงออกมาครับไม่งั้นมันไม่ออก
If they want to...
โอเคครับก็เสมอกันไป 1-1 นะสุดมัน
And time So nothing between them after all of that, and you can't really argue with the result.
แต่ โอกาสเราเยอะว่า ได้พี่ได้เช็คช่วยเซฟครับ
Neither manager too unhappy with the outcome,
ทีมเขาอะ เซฟไป 4ครับ
and the fans really well entertained.
แต่วิเอล่าโหดมากชอบวิเอล่าเนี่ย
It's all square in the end,
พี่ได้เช็คเราไม่ได้เซฟสัก
and it is of note that not a single card was shown today to either side.
ลูกเลยนะดูดิ เรายิงไป6 เข้ากรอบ5 เขาเซฟไป4ครับพี่ได้เช็ค เขาอะ
Unusual indeed in this day and age. Your reflections then, Jim?
ก็เสมอ ไป 1-1
Barcelona certainly had some good moments, Peter.
ก็ ปิดการรีวิวแค่ นี้ครับ
There were plenty of...
ไว้เจอกันใหม่ เดี๋ยวจะมาลงแรงโชว์คลิปหน้านะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ